อันนี้เป็น ตัวเนี้ย น่าสนใจมากเพราะว่าเขาเป็น Spa Salt and Body Wash นะคะ ก็คือ แต่วิธีใช้เนี่ยเหมือนกัน แต่ตัวนี้คุณสมบัติก็คือช่วยลดรอยด่างดำได้ เช่นใต้รักแร้นะคะขาหนีบข้อศอกนะคะ เข่า ก็จะช่วยผลัด แล้วก็ช่วยทำให้กลับมาขาว แถมยังทำให้ ชุ่มชื้น ผิวนุ่มนุ่มขึ้นนะคะ ถ้าใครมีปัญหาในส่วนของ ข้อศอกด้านแข็งอะไรเงี้ย ซึ่งหลายๆคนอาจจะ ยังไม่ทราบว่าสามารถ ที่จะเอามา ต้องสครับหลังเท้า สครับ ฝ่ามือนิ้วมือได้ เพราะว่าบางคนก็อาจจะแบบบางคน เขาเรียกว่าไงผิวด้าน โดยที่ บางทีอาจจะไม่ได้ทำงานหนักก็ได้ เช่นเพื่อนของมิวเนี่ย คือเหมือนกับเขาเกิดมาแล้วก็ แข็งอ่ะ มัน ไม่นุ่มนะคะ ก็ถือว่า เพื่อปรับบุคลิกภาพใช่ไหม ก็ต้องดูแลตัวเองนิดนึงเนาะ เป็นผู้หญิงอะไรเงี้ย ค่ะ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะ เป็น Charcoal and Coffee Body Scrub ซึ่ง ทุกตัวเนี่ยมีกลิ่นนะ มีกลิ่นของเขา หอมด้วย แล้วก็ ตัวเนี้ยกลิ่นก็จะเป็น ไม่เปรี้ยวไม่หวานอ่ะ เพราะว่าเป็นกลิ่นชาโคเลย แล้วก็เป็นกลิ่นกาแฟเลย ก็เหมาะกับ สุภาพบุรุษนะคะ ที่อยากจะดูแลผิวพรรณตัวเองเนี่ย แล้วก็บางทีมันไม่มีผลิตภัณฑ์ในตลาดเนาะว่า เหมาะกับ คุณผู้ชายอะไรเงี้ย ทีนี้ตัวเนี้ยสามารถใช้ได้เลย เพราะว่ากลิ่นเนี่ยก็ เหมาะอยู่นะคะ ซึ่งตัวเนี้ยเป็นตัวที่ ชอบมากที่สุด เพราะว่า ไปเรียนทุกวันหรือว่าเดินทางในกรุงเทพเนี้ย มลภาวะฝุ่นควันเยอะมาก ซึ่งชาโคเนี่ยเขาก็จะช่วยดีท็อกซ์ ผิวพรรณที่มันถูกทำร้ายที่มันอาจจะมีสารพิษตกค้างอยู่ที่ผิวหนังเราเนี่ย ซึ่งอาจจะทำให้ก่อไปเกิดมะเร็งอะไรมากขึ้นบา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  ตัวนี้ก็จะช่วยดีท็อกซ์ไปได้ กาแฟด้วยส่วนของคาเฟอีนที่ จะช่วยทำให้ทุกอย่าง ปรับสมดุลทำให้ ผิวเรากลับมา เป็นปกติใช่ปะ แล้วคุณสุขภาพมันก็จะดี ทีนี้เนี่ยเวลาเราใช้โลชั่นหรือว่าใช้ครีม อื่นๆที่มีวิตามินนั่นวิตามินนี่ผิวเราก็จะดูดซึมซับได้ดีขึ้น เพราะฉะนั้นก็จะเป็นตัวช่วยที่ดีค่ะที่จะทำให้ปรับสภาพผิวของสาวๆหรือว่าหนุ่มๆเนี่ยกลับมา ให้เป็นผิวแบบ แรกเกิด ก็ประมาณนั้นเพื่อที่เราจะได้รับ สารอาหารอื่นๆนะที่เราควรจะได้ซึ่ง คือหลายๆคนอาจจะสงสัยว่า ใช้โลชั่นเหมือนกันกับเพื่อนแต่แบบเฮ้ยทำไมเพื่อนถึงขาวขึ้นหรือว่าทำไมเพื่อนถึงเนียนขึ้นโดยที่เราไม่เห็นจะรู้สึกได้ผลอะไรเงี้ยบางทีอาจจะไปโทษครีมอะไรเงี้ยใช่ไหมคะแต่ลืมคิดไปว่า สุขภาพผิวเราเนี่ยอาจจะเสื่อมโทรมอยู่หรือเปล่า ก็เลยทำให้ไม่สามารถรับวิตามินหรือว่าสารสิ่งต่างๆที่จะเข้าไป ดูแลผิวเราเนี่ย เข้าไปไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเริ่มต้นก็คือจะต้องผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วหรือว่าที่ไม่ดีแล้วออกไปนะคะรวมถึงมลพิษที่ตกค้างอยู่ในผิวเราเนาะคือจริงๆแดดบางทีก็มีหรือลม อากาศฝุ่นอะไรเงี้ยก็มีหรือบางทีแค่แบบไปเดินห้างใช้แบคทีเรียอะไรก็ตามใช่ไหมคะเราก็สามารถมา refresh ผิวเราใหม่นะคะได้ด้วยผลิตภัณฑ์สครับพวกนี้นะคะซึ่ง เป็นสครับของมามีมนะคะก็ผ่านอย.ไว้ใจความ ปลอดภัยได้แน่นอนนะคะแล้วก็ผ่านขั้นตอนการผลิตที่ ถูกต้องมีคุณภาพนะคะแล้วก็เป็น ส่วนผสมที่มาจากธรรมชาติล้วนๆนะคะ ก็ฝากไว้สำหรับใครที่สนใจนะคะก็สามารถเข้าไปชมรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าอยากจะสอบถามอะไรเงี้ยก็เข้าไปในInstagram นะคะมามีมแบรนด์นะคะซึ่งสะกดโดย นะคะ MAMIMEBRAND นะคะหรือว่าเข้าไปในเพจของ Facebook ก็จะชื่อว่ามามีมเลยนะคะสะกดแบบนี้เหมือนกันนะคะยังไงลองศึกษากันดูเนาะผู้หญิงหรือผู้ชายก็ใช้ได้ใช้ดีนะคะ กลับมาดูแลผิวพรรณของเรานะคะให้เหมือนกับเด็กแรกเกิด <laughs> อ๋อแล้วก็เดี๋ยวอันนี้จะลอง เปิดให้ดูนะว่าแพ็กเกจตอนแรกก็จะแบบซีลมาอย่างดีนะคะแล้วก็ฝา มีกันความชื้นเรียบร้อยแล้วก็มี ปิดตรงนี้อีกชั้นหนึ่งนะคะ ใช้ไปแล้ว สักพัก แล้วก็เดี๋ยวจะเอามาให้ดู กลิ่นแบบกาแฟมากถ้าใครยิ่งชอบ กาแฟติดคาเฟอีนเนี่ย <laughs> จะ happy มาก นะคะก็วิธีใช้เนาะ เดี๋ยวให้ดูว่าอันนี้เป็นเนื้อครีมแล้วก็คือมันเป็นเนื้อที่ เม็ด bead มันไม่ได้แบบว่า คือเนื้อครีมมันเยอะนะมันก็เลยจะช่วยแบบมีวิตามินซีวิตามินบีอะไรอย่างเงี้ยเยอะทำให้ผิวแบบบางคนใช้สครับมันแห้งกร้านไงประเด็น แล้วก็สครับอย่างเงี้ยนวดนวดนวดถือว่าเป็นการ relax ตัวเองไปด้วยเนาะก่อนอาบน้ำ แล้วก็เข้าไปอาบน้ำได้เลยนะคะนวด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  แล้วผิวก็จะกลับมาเปล่งปลั่งตัวนี้ก็อาจจะแบบว่านิดหน่อยเนาะ นะคะ สังเกตว่าแบบ เนี่ย ผิวมันเรียบขึ้นจริงๆนะตรงเนี้ย อะไรแบบนี้ เนาะ แล้วก็อาบน้ำได้เลย แล้วก็พร้อมกับผิวใหม่ของเรานะคะ